เจริญพร ญาติธรรมญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย สำหรับวันนี้พระอาจารย์ก็ได้ทำวัดเช้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปก็จะเป็นการ บรรยายพระธรรมเทศนา ซึ่งวันนี้พระอาจารย์ก็จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่อง จงมองโลกนี้เป็นของว่างเปล่า ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ เมื่อ 2,000 กว่าปีก่อน ก่อนที่พระพุทธองค์ จะเสด็จดับขันธปรินิพพานไป มีดังต่อไปนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอจงมองโลกนี้โดยความเป็นของว่างเปล่า มีสติอยู่ทุกเมื่อ ถอนอัตตานุทิฏฐิคือความยึดมั่นถือมั่นเรื่องตัวตนเสีย ด้วยประการฉะนี้ เธอจะเบาสบาย คลายทุกข์คลายกังวล และ ไม่มีความสุขใด ยิ่งไปกว่าการปล่อยวาง และสำรวมอยู่ในธรรม นี่คือ พุทธโอวาท คำสั่งสอนของพุทธเจ้า ที่ทรงพระเมตตา อันสูงสุด แสดงโปรดแก่ภิกษุทั้งหลาย เอาไว้ก่อนที่พระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ซึ่งพระอาจารย์ก็จะได้ นำเอามา อธิบายขยายความ ให้เกิดความเข้าใจพอสมควรแก่เวลาดังนี้ พระพุทธเจ้า ทรงสอนให้เรามองโลกนี้เป็นของว่างเปล่า ไม่ให้ยึดติด ว่า ไอ้ก้อนธาตุนี้แหละเป็นตัวกูเป็นของกู คือมันเป็นแต่เพียงของชั่วคราวที่มาประชุมกัน ชั่วขณะหนึ่งหนึ่ง ในกาลเวลาไม่เกิน100 ปีเป็นส่วนมากก็จะต้องแตกสลายกระจายตัวออกไปสู่ความเป็นธาตุแล้ว มันหาความเป็นตัวกูของกูไม่ได้หลังจากที่ ลมหยุดไฟดับน้ำหยดดินแตก สลายออกจากกัน เพราะฉะนั้นแล้ว มัน ประชุมกัน โดยความเป็นตัวกูของกู โดยความเป็นสมมุติอย่างชั่วคราวเท่านั้น มิให้เข้าไปยึด กันแบบจริงจัง หรือว่ายึดมั่นอย่างแน่นแฟ้น คือยึดในฐานะเป็นความ เป็นสมมุติ เป็นผู้รู้ว่า อันนี้มันเป็น สมมุติฐานว่ามันเป็นตัวเราเป็นของเราเท่านั้น ให้เรามีสติอยู่ทุกเมื่อ นะถอน อัตตานุทิฏฐิคือความยึดมั่นในตัวตนซะ คือหมายความว่า ให้เรามีสติรู้อยู่เสมอว่าอันนี้มันไม่ใช่ตัวกูของกูที่แท้จริงนะ มัน เป็นแต่เพียง สมมุติขึ้น ชั่วครั้งชั่วคราวนะในสติของเรามีความระลึกอยู่เรียกว่าภาษาธรรม มันไม่มีตัวกูของกูมันไม่มีตัวตนเป็นเราเป็นของเราแต่ในภาษาโลกมันยังจำเป็นจะต้องใช้ว่า อันนี้เป็นตัวกูเป็นของกูอยู่ เพราะฉะนั้น เราใช้ภาษาโลก ก็เพื่อให้มารู้ในภาษาโลก ที่จะต้องใช้สื่อสารกัน นะอย่างสมมติว่าตอนนี้ใครกำลังพูด นะผมสิ กำลังพูดอยู่ ฉันสิกำลังพูดอยู่กูสิกำลังพูดอยู่อาตมาสิกำลังพูดอยู่พระอาจารย์กำลังพูดอยู่นะตอนนี้ ไม่ใช่เธอนะที่กำลังพูดอยู่ นะ พระอาจารย์อะไรสมมุติว่าให้พระเป็นพระอาจารย์สมพรมันก็เป็นพระอาจารย์สมพรเป็นชั่วคราว นี่คือภาษาโลก แต่ในภาษาธรรมแล้วเนี่ย เราจะต้องระลึกอยู่เสมอว่า อันนี้ มันไม่ใช่ ตัวเรา มันไม่ใช่ของเราโดยแท้ เพราะฉะนั้น มันจะเอามาเป็นที่ยึดมั่นอย่างแน่นแฟ้นไม่ได้ ให้เรามองโลกนี้เป็นของว่างเปล่า เมื่อมันมีอะไรเข้ามากระทบ ไม่ว่าจะเป็นมุมบวกหรือมุมลบไม่ว่าจะเป็นคำชมหรือคำด่าไม่ว่าจะเป็นสรรเสริญหรือนินทาไม่ว่าจะได้หรือเสียไม่ว่าจะ ดีหรือร้าย เมื่อมันเข้ามากระทบ มันก็ไม่ได้เข้ามากระทบในตัวกูของกูอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นมันก็เป็นแต่เพียงธาตุที่ผ่านมาแล้วผ่านไป เช่น รูปที่เข้ามากระทบตา ไม่ว่ามันจะเป็น รูปที่ดีหรือร้ายไม่ว่าจะเป็นรูปชายหรือรูปหญิงมันก็เป็นสักแต่ว่ารูปมันก็เป็นสักแต่ว่าธาตุหูที่เข้าไปกระทบเสียงหรือเสียงที่เข้ามากระทบหู ไม่ว่าจะเป็นสรรเสริญหรือนินทาไม่ว่าจะเป็นคำด่าหรือคำชม มันก็เป็นสักแต่ว่าธาตุมันไม่ใช่เสียงของกูมันไม่ใช่หูของกู เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อมันมา เรากำหนดรู้ในความว่างเปล่า มันก็ไม่มีผลกระทบต่อจิตใจให้เกิดความรักหรือความชัง ให้เกิดความยินดีหรือยินร้าย เมื่อเราวางใจได้เป็นกลางๆชนิดแล้ว เราก็จะรู้สึกสบาย คลายความทุกข์คลายความวิตกกังวล ว่าถ้าเราเจอสิ่งดีได้ยินเสียงที่ดีได้เห็นรูปที่ดี เราก็กังวลว่าเราอยากจะได้มา ถ้า เราไปได้ยินเสียงที่ไม่ดีได้เห็นรูปที่ไม่ดีเราก็ กังวลว่าเราจะต้องไปพยาบาทล้างแค้นเขาเอาคืนเขาดังนี้เป็นต้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าถ้าเราทำใจให้ปล่อยวางและว่างจากตัวตน ว่างจากความมีกูมีของกูว่างจากความยินดียินร้ายแล้ว ไม่มีความสุขใดๆที่ยิ่งไปกว่าการปล่อยวาง และการสำรวมอยู่ในธรรม คือการสำรวมอยู่ในศีลอยู่ในธรรมอยู่ในสติ มันจะมี ความสุขสงบเย็น อยู่ณภายในโดยไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งใดๆที่เข้ามากระทบเป็นภาษาโลก ภาษาโลกที่เรา ดำเนินไปสู่การดำเนินชีวิตแบบโลกโลก ก็คือเราจะต้องอยู่ในสังคมที่มันจะต้องมีบวกมีลบมีกระทบมีกระทั่งมียินดีมียินร้าย อันนั้นมันเป็นเรื่องของ โลกโลกที่เข้ามาโดยธรรมดา แต่ถ้าจิตใจของเรามีสติอยู่กับความว่างเปล่าแล้ว นี่คือ หลักคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ทำให้ เราทั้งหลายได้วางจิตเอาไว้โดยความเป็นของว่างเปล่า เราจะได้ไม่ทุกข์เราจะได้ไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวา ไม่ เซไปกับอารมณ์ของโลกโลกเราก็จะมีความสุขสุขชนิดนี้ไม่ต้องแกว่งไปหาซ้ายไม่ต้องแกว่งไปหาขวาไม่ต้องแกว่งไปตรงยินดีไม่ต้องแกว่งไปบนยินร้าย นะ อารมณ์ที่น่ายินร้ายเข้ามาก็ธรรมดา อารมณ์ที่น่ายินดีเข้ามาก็ธรรมดา มันก็เป็นสักแต่ว่าธาตุที่มันจะต้องผ่านมาและผ่านไป ไม่ว่าจะเป็นอายตนะภายใน รูป ตาหูจมูกลิ้นกายใจหรืออายตนะภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่เข้ามากระทบ มันก็เป็นธรรมดาของมันเกิดขึ้นในเบื้องต้นแปรปรวนไปท่ามกลางและแตกสลายในที่สุด ไปตามเหตุตามปัจจัยสักแต่ว่าธาตุและกาลเวลาของมันนั่นเอง นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้สอนเราเอาไว้ให้เห็นตามความเป็นจริงและ ประสบกับความสุขในการดำเนินชีวิตไปสู่ มรรคผลนิพพานด้วยประการฉะนี้แล ดังนั้นพระอาจารย์ก็ได้แสดงพระธรรมเทศนามาพอสมควรแก่เวลา จึงขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลาย ได้บำเพ็ญมาจงเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัย นำส่งให้เราท่านทั้งหลาย จงมีความสุขความเจริญทั้งทางกายทางใจสอนพระพุทธเจ้าไป จนกว่าจะถึงมรรคผลนิพพาน ขอถวายนมัสการ พระ มหาชูศักดิ์กิจจการโรชูบุญ ด้วยความเคารพอย่างสูงที่ ได้ติดตามรับชมรับฟังพระธรรมเทศนาของกระผม ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านจงช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม ทั้งใน YouTube ทั้งใน Facebook นะให้ เป็นกำลังใจ ต่อพระอาจารย์สืบต่อไปโดยทั่วหน้ากันเทอนิพพานปัจจโยโหตุ เจริญพร ญาติธรรมญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย สำหรับวันนี้พระอาจารย์ก็ได้ทำวัดเช้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปก็จะเป็นการ บรรยายพระธรรมเทศนา ซึ่งวันนี้พระอาจารย์ก็จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่อง จงมองโลกนี้เป็นของว่างเปล่า ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ เมื่อ 2,000 กว่าปีก่อน ก่อนที่พระพุทธองค์ จะเสด็จดับขันธปรินิพพานไป มีดังต่อไปนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอจงมองโลกนี้โดยความเป็นของว่างเปล่า มีสติอยู่ทุกเมื่อ ถอนอัตตานุทิฏฐิคือความยึดมั่นถือมั่นเรื่องตัวตนเสีย ด้วยประการฉะนี้ เธอจะเบาสบาย คลายทุกข์คลายกังวล และ ไม่มีความสุขใด ยิ่งไปกว่าการปล่อยวาง และสำรวมอยู่ในธรรม นี่คือ พุทธโอวาท คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่ทรงพระเมตตา อันสูงสุด แสดงโปรดแก่ภิกษุทั้งหลาย เอาไว้ก่อนที่พระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ซึ่งพระอาจารย์ก็จะได้ นำเอามา อธิบายขยายความ ให้เกิดความเข้าใจพอสมควรแก่เวลาดังนี้ พระพุทธเจ้า ทรงสอนให้เรามองโลกนี้เป็นของว่างเปล่า ไม่ให้ยึดติด ว่า ไอ้ก้อนธาตุนี้แหละเป็นตัวกูเป็นของกู คือมันเป็นแต่เพียงของชั่วคราวที่มาประชุมกัน ชั่วขณะหนึ่งหนึ่ง ในกาลเวลาไม่เกิน100 ปีเป็นส่วนมากก็จะต้องแตกสลายกระจายตัวออกไปสู่ความเป็นธาตุแล้ว มันหาความเป็นตัวกูของกูไม่ได้หลังจากที่ ลมหยุดไฟดับน้ำหยดดินแตก สลายออกจากกัน เพราะฉะนั้นแล้ว มัน ประชุมกัน โดยความเป็นตัวกูของกู โดยความเป็นสมมุติอย่างชั่วคราวเท่านั้น มิให้เข้าไปยึด กันแบบจริงจัง หรือว่ายึดมั่นอย่างแน่นแฟ้น คือยึดในฐานะเป็นความ เป็นสมมุติ เป็นผู้รู้ว่า อันนี้มันเป็น สมมุติฐานว่ามันเป็นตัวเราเป็นของเราเท่านั้น ให้เรามีสติอยู่ทุกเมื่อ นะถอน อัตตานุทิฏฐิคือความยึดมั่นในตัวตนซะ คือหมายความว่า ให้เรามีสติรู้อยู่เสมอว่าอันนี้มันไม่ใช่ตัวกูของกูที่แท้จริงนะ มัน เป็นแต่เพียง สมมุติขึ้น ชั่วครั้งชั่วคราวนะในสติของเรามีความระลึกอยู่เรียกว่าภาษาธรรม มันไม่มีตัวกูของกูมันไม่มีตัวตนเป็นเราเป็นของเราแต่ในภาษาโลกมันยังจำเป็นจะต้องใช้ว่า อันนี้เป็นตัวกูเป็นของกูอยู่ เพราะฉะนั้น เราใช้ภาษาโลก ก็เพื่อให้มารู้ในภาษาโลก ที่จะต้องใช้สื่อสารกัน นะอย่างสมมติว่าตอนนี้ใครกำลังพูด นะผมสิ กำลังพูดอยู่ ฉันสิกำลังพูดอยู่กูสิกำลังพูดอยู่อาตมาสิกำลังพูดอยู่พระอาจารย์กำลังพูดอยู่นะตอนนี้ ไม่ใช่เธอนะที่กำลังพูดอยู่ นะ พระอาจารย์อะไรสมมุติว่าให้พระเป็นพระอาจารย์สมพรมันก็เป็นพระอาจารย์สมพรเป็นชั่วคราว นี่คือภาษาโลก แต่ในภาษาธรรมแล้วเนี่ย เราจะต้องระลึกอยู่เสมอว่า อันนี้ มันไม่ใช่ ตัวเรา มันไม่ใช่ของเราโดยแท้ เพราะฉะนั้น มันจะเอามาเป็นที่ยึดมั่นอย่างแน่นแฟ้นไม่ได้ ให้เรามองโลกนี้เป็นของว่างเปล่า เมื่อมันมีอะไรเข้ามากระทบ ไม่ว่าจะเป็นมุมบวกหรือมุมลบไม่ว่าจะเป็นคำชมหรือคำด่าไม่ว่าจะเป็นสรรเสริญหรือนินทาไม่ว่าจะได้หรือเสียไม่ว่าจะ ดีหรือร้าย เมื่อมันเข้ามากระทบ มันก็ไม่ได้เข้ามากระทบในตัวกูของกูอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นมันก็เป็นแต่เพียงธาตุที่ผ่านมาแล้วผ่านไป เช่น รูปที่เข้ามากระทบตา ไม่ว่ามันจะเป็น รูปที่ดีหรือร้ายไม่ว่าจะเป็นรูปชายหรือรูปหญิงมันก็เป็นสักแต่ว่ารูปมันก็เป็นสักแต่ว่าธาตุหูที่เข้าไปกระทบเสียงหรือเสียงที่เข้ามากระทบหู ไม่ว่าจะเป็นสรรเสริญหรือนินทาไม่ว่าจะเป็นคำด่าหรือคำชม มันก็เป็นสักแต่ว่าธาตุมันไม่ใช่เสียงของกูมันไม่ใช่หูของกู เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อมันมา เรากำหนดรู้ในความว่างเปล่า มันก็ไม่มีผลกระทบต่อจิตใจให้เกิดความรักหรือความชัง ให้เกิดความยินดีหรือยินร้าย เมื่อเราวางใจได้เป็นกลางๆชนิดแล้ว เราก็จะรู้สึกสบาย คลายความทุกข์คลายความวิตกกังวล ว่าถ้าเราเจอสิ่งดีได้ยินเสียงที่ดีได้เห็นรูปที่ดีเราก็กังวลว่าเราอยากจะได้มา ถ้า เราไปได้ยินเสียงที่ไม่ดีได้เห็นรูปที่ไม่ดีเราก็ กังวลว่าเราจะต้องไปพยาบาทล้างแค้นเขาเอาคืนเขาดังนี้เป็นต้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าถ้าเราทำใจให้ปล่อยวางและว่างจากตัวตน ว่างจากความมีกูมีของกูว่างจากความยินดียินร้ายแล้ว ไม่มีความสุขใดๆที่ยิ่งไปกว่าการปล่อยวาง และการสำรวมอยู่ในธรรม คือการสำรวมอยู่ในศีลอยู่ในธรรมอยู่ในสติ มันจะมี ความสุขสงบเย็น อยู่ณภายในโดยไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งใดๆที่เข้ามากระทบเป็นภาษาโลก ภาษาโลกที่เรา ดำเนินไปสู่การดำเนินชีวิตแบบโลกโลก ก็คือเราจะต้องอยู่ในสังคมที่มันจะต้องมีบวกมีลบมีกระทบมีกระทั่งมียินดีมียินร้าย อันนั้นมันเป็นเรื่องของ โลกโลกที่เข้ามาโดยธรรมดา แต่ถ้าจิตใจของเรามีสติอยู่กับความว่างเปล่าแล้ว นี่คือ หลักคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ทำให้ เราทั้งหลายได้วางจิตเอาไว้โดยความเป็นของว่างเปล่า เราจะได้ไม่ทุกข์เราจะได้ไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวา ไม่ เซไปกับอารมณ์ของโลกโลกเราก็จะมีความสุขสุขชนิดนี้ไม่ต้องแกว่งไปหาซ้ายไม่ต้องแกว่งไปหาขวาไม่ต้องแกว่งไปตรงยินดีไม่ต้องแกว่งไปบนยินร้าย นะ อารมณ์ที่น่ายินร้ายเข้ามาก็ธรรมดา อารมณ์ที่น่ายินดีเข้ามาก็ธรรมดา มันก็เป็นสักแต่ว่าธาตุที่มันจะต้องผ่านมาและผ่านไป ไม่ว่าจะเป็นอายตนะภายใน รูป ตาหูจมูกลิ้นกายใจหรืออายตนะภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่เข้ามากระทบ มันก็เป็นธรรมดาของมันเกิดขึ้นในเบื้องต้นแปรปรวนไปท่ามกลางและแตกสลายในที่สุด ไปตามเหตุตามปัจจัยสักแต่ว่าธาตุและกาลเวลาของมันนั่นเอง นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้สอนเราเอาไว้ให้เห็นตามความเป็นจริงและ ประสบกับความสุขในการดำเนินชีวิตไปสู่ มรรคผลนิพพานด้วยประการฉะนี้แล ดังนั้นพระอาจารย์ก็ได้แสดงพระธรรมเทศนามาพอสมควรแก่เวลา จึงขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลาย ได้บำเพ็ญมาจงเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัย นำส่งให้เราท่านทั้งหลาย จงมีความสุขความเจริญทั้งทางกายทางใจสอนพระพุทธเจ้าไป จนกว่าจะถึงมรรคผลนิพพาน ขอถวายนมัสการ พระ มหาชูศักดิ์กิจกาโรชูบุญ ด้วยความเคารพอย่างสูงที่ ได้ติดตามรับชมรับฟังพระธรรมเทศนาของกระผม ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านจงช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม ทั้งใน YouTube ทั้งใน Facebook นะให้ เป็นกำลังใจ ต่อพระอาจารย์สืบต่อไปโดยทั่วหน้ากันเทอนิพพานปัจจโยโหตุ